ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆนะครับค่ำๆมืดๆนะครับวันนี้นะครับว่าจะ มา ฉีดยากำจัดหนอนนะครับเนื่องจากว่ามันระบาดหนักมากนะครับสังเกตที่ใบข้าวโพดนะครับ ลงยอดแล้วนะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ก็ลงยอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลายๆที่นะครับอันนี้ก็คือถ้ามันระบาดแบบนี้ถือว่าระบาดค่อนข้าง หนักแล้วนะครับเนี่ยนะครับต้องใช้ยากำจัดหนอนนะครับอันนี้ จะใช้ยาที่เกษตรนะครับเกษตรแนะนำมานะครับผม ก็เป็นเดอะเน็กนะครับ อิมาแมกตินนะครับชื่อสามัญเนาะนะครับก็ อัตราใช้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเป็น เป็นผงเนาะ นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับการระบาด นะครับอันนี้ลงยอดแล้วนะครับ ครับเริ่มลงยอดนะครับ นะครับเวลาฉีดพ่นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินเร็วๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเวลาฉีดพ่นนะครับมันก็จะ น้ำน้ำยานะครับมันก็จะไหลลงลงยอดแล้วนะครับก็คือหนอนเริ่มโตแล้วนะครับตอนที่หนอนหนอนเล็กนะครับเขาจะกัดกินแค่ใบเนาะนะครับอันนี้นี่นะฮะเนี่ยจะกัดกิน ประมาณนี้นะครับนะครับแค่ใบหลังจาก หนอนโตแล้วเขาก็จะเริ่มลงยอดนะครับลงยอดก็กัดไปทำลายบริเวณยอดนะครับโคนยอดโคนต้นก็อาจจะทำให้ยอดข้าวโพดเน่านะครับ แล้วก็ตายได้นะครับมันก็ได้รับความเสียหายนะครับอันนี้มันระบาดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูตัวยานะครับเดี๋ยวไปดูตัวยาเนาะนะครับ ว่า ลักษณะยาที่ใช้เป็นยังไงนะครับ ครับผมยาที่ใช้นะครับในการกำจัดหนอนในข้าวโพดนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ The Next นะครับชื่อสามัญก็คือเดี๋ยวนะครับมันไม่ชัดเนาะ มันซูมก่อนนะครับ อ่านี่ครับเห็นแล้วครับอะมาแบคตินเบนโซแอตนะครับอันนี้คือชื่อสามัญนะครับนี้ปริมาณที่ใช้นะครับ อ่าก็ใช้อยู่ที่สิบกรัมนะครับ ใช้สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้นะครับใช้กับพวก เพี้ยไฟนะครับแต่ว่าหนอนในข้าวโพดก็ตายนะครับหนอนกระทู้ข้าวโพดนี่ก็ตายเนาะนะครับตัวนี้ก็คืออ่าเป็นยาที่เกษตรนะครับ แนะนำมานะครับผมก็ สามารถฉีดพ่นนะครับส่วนมากผมพ่นช่วงเย็นนะครับช่วงตอนเย็นนะครับรุ่งเช้าก็ ก็ค่อยมาดูนะครับก็น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับหนอนก็ก็ตายเนาะนะครับอันนี้ ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันก็อันตรายน้อยกว่า สารตัวอื่นนะครับเพราะว่าอันนี้ใช้กับพวกเพี้ยไฟนะครับแล้วก็ เป็นยาที่เกษตรนะครับแนะนำมานะครับผมหลังจากที่เราดูตัวยาแล้วนะครับเดี๋ยวมาฉีดพ่นแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนฉีดเนาะเพราะว่า มันก็ อันตรายนะครับอันตรายเนาะนะครับยาทุกชนิดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อันตรายก็พยายามสวมนะครับหน้ากากนะครับใส่เสื้อถุงมือถุงเท้าอะไรให้เรียบร้อยให้มิดชิดเลยนะครับผมแล้วก็ทำการฉีดพ่นนะครับฉีดส่วนมากนะครับฉีดพ่นก็ฉีดพ่นช่วงเย็นๆนะครับส่วนมากนะครับช่วงอายุข้าวโพดที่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 หนอนจะระบาดก็คือช่วงอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับก็คือหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย เร่งทำรุ่นหรือหรือว่าก่อนใส่ปุ๋ยเร่งก็คือระยะนี้นะครับหนอนจะระบาด นะครับเพราะว่า ช่วง สองถึงสาม ปีมานี้นะครับตั้งแต่มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เข้ามาก็หนอนกระทู้ข้าวโพดก็จะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก่อนก็คือจะใช้พวกกากน้ำตาลนะครับดักจับหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับหลังๆมานี้ก็คือมันระบาดหนักมากเอาไม่อยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องใช้ ยากำจัดหนอนนะครับแต่ก็ใช้ชนิดที่ ค่อนข้างที่จะอ่อนเนาะนะครับอาจจะเป็นอันตรายน้อยนะครับต่อต่อพืชแล้วก็ต่อต่อสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ส่วนมากก็คือจะมีผลกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับพวกพวกหนอนพวกนี้นะครับเป็นยาที่ใช้ก็คือเน้นกำจัดเพลี้ยไฟนะครับแต่ว่าสามารถใช้กับ หนอนกระทู้ข้าวโพดได้นะครับอันนี้เป็นยาที่เกษตรนะครับแนะนำมาแล้วนะครับว่าว่าให้ใช้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวฉีดพ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับมาดูว่าหนอนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าช่วงฉีดพ่นผมผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับมาดูกันนะครับว่าหนอนนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับจะมีอาการหรือลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับหลังจากฉีดพ่นนะครับที่แรกว่าจะมาดูวันแรกแต่ก็เลย ปล่อยให้ยามันระเหยอีกก่อนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ หลังจากฉีดพ่นไปนะครับเมื่อวันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าตัวหนอนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ถุงมือมาดูนะครับเนี่ย นะครับเจอแล้วครับเนี่ยหนอนนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับก็ค่อนข้างโตแล้วนะครับเป็นหนอนกระทู้ ข้าวโพดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับก็ตายเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ผ่านไปสองวันนะครับ หนอนตัวโตแบบนี้นะครับมันถึงเขายอดนะครับถ้าเกิดตัวเล็กเขาก็จะกินใบนะครับแต่อันนี้ก็คืออ่ามันโตแล้วนะครับอาจจะช่วงที่เขาออกไข่นะครับเดินเดินบีบไข่ไม่หมดนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็ตายเนาะนะครับตัวนี้อันนี้เวลาถ้าได้เข้ามันเข้าเกือบทุกยอดนะครับโหนี่ตัวนี้ก็มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นะครับ มันอยู่ลึกแล้วนะครับเนี่ย ว่า อ่านี่ครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่านี่ก็ตายเรียบร้อยนะครับ อ่าก็ ดูสองยอดก็เข้าทุกยอดนะครับตัวนี้ก็ น่าจะ อยู่ด้านในนะครับเพราะเวลาเราฉีดพ่นมันก็ น้ำนะครับน้ำมันก็น้ำยามันก็จะไหลลงตามกลวยนะครับเนี่ยนะครับเพราะนั้นหนอนจะอยู่ลึกตื้นขนาดไหนอ่านี้ยังตัวเล็กอยู่นะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ไม่โตเท่าไหร่นะครับเนี่ย อ่านะครับ นะครับก็จับอยู่นะครับอ่าตรงใบนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยฮะก็เจอแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ย นะครับ อ่าก็ตายเรียบร้อยนะครับ อ่าแต่มันก็ยังมี แมลงอย่างอื่นนะครับที่ที่มันไม่ตายเนาะก็เห็น แมงเต่าทองสีเหลืองนะครับมันก็ยังอยู่แล้วก็ เห็นเพี้ยสีขาวอยู่นะครับ อาจจะมาใหม่ก็ได้นะครับมันอาจจะเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าเป้าหมายก็คือเรากำจัดแค่หนอนนะครับ เรากำจัดแค่หนอนนะครับอันนี้ นะครับส่วนแมลงอย่างอื่นมันก็ไม่ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ยังมี นะฮะแมงตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่อ้าวบินไปแล้วนะครับ ก็ยังมีแมลงอื่นเข้ามานะครับเพราะว่ายาที่เราใช้มันก็กำจัดพวกหนอนเท่านั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับเวลามันลงลงยอดนะครับหนอนโตมันจะลงยอดนะครับเดี๋ยวดูก่อนเจอไหมโอเคนะครับ เจอแล้วนะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างโตเนาะ นะครับเนี่ยอันนี้คือหนอน กระทู้ ข้าวโพดนะครับลายจุดเนาะ นะครับอันนี้ตัวเขาค่อนข้างโตนะครับอายุน่าจะประมาณสิบกว่าวันนะครับเพราะว่าปกติโตเต็มวัยก็คือประมาณยี่สิบสองวันนะครับ นี่ก็ตัวค่อนข้างโตแล้วนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยว นี่ฮะเนี่ยตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับสองวันนะครับเนี่ย นะครับสองวันก็ ไม่เหลือนะครับ เพราะนั้นนะครับในช่วงที่หนอนระบาดนะครับเราก็พยายามเดินนะครับเดินดู ตลอดเลยนะครับเดินดูทุกวันเนาะนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยก็ ตายแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ก็มีทั้งตัวโตตัวเล็กนะครับปะปนกันไปเนาะ นะครับก็ปกติก็จะเดินดูนะครับทุกเช้านะครับตอนเช้าเช้ามาเดิน บี้รังหนอนนะครับรังหนอนแต่ว่าเพลินนะครับมันหนอนรังรังหนึ่งนะครับมันก็ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับเพราะเวลาเขาโตนะครับเนี่ยถ้าโตเท่านี้แล้วนะครับเขาก็จะกระจายไปตามต้นข้าวโพดในแต่ละต้นนะครับเพราะนั้นนะครับ ผีเสื้อกลางคืนนะครับที่เป็นต้นเหตุของหนอนนะครับเวลาเราอาจจะใช้กากน้ำตาลดักจับหรือ อาจจะบี้รังไข่นะครับแต่มันบี้ไม่หมดครับถ้าเกิดมันได้ออกจากรังไข่แล้วนะครับ ออกมาใหม่ๆมันก็จะกินใบนะครับถ้าเราไปกำจัดช่วงมันอยู่ในไข่อยู่ในรังไข่ได้ก็จะดีนะครับมันก็จะไม่ลุกลามไปตัวอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเรากำจัดไม่ทันช่วงนั้นนะครับมันหนอนมันออกมาแล้วนะครับมันก็จะไปหาต้นอื่นนะครับเฉลี่ยก็มีต้นละแค่ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ นะครับเท่าที่ดูนะครับมันก็แสดงว่ามันคง คงคุยกันหรือคงแบ่งกันเนาะนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็เห็นแค่ ยอดละตัวนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เจออยู่ตัวหนึ่งนะครับยอดยอดนี้นะครับ นะครับก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็เห็นอยู่แค่ยอดละตัวเพราะนั้นนะครับหนอนรังหนึ่งรังหนึ่งนะครับถ้ามีอยู่ ร้อยตัวสองร้อยตัวนะครับมันก็จะไปอยู่สองร้อยต้นนะครับมันก็กระจายอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็สร้างความเสียหายให้กับข้าวโพดเรานะครับโดยเฉพาะ เวลามันกัดกินยอดนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็ตายแล้วเนาะนะครับ เห็นไหมครับ มันก็กัดกินยอดนะครับถ้ามันกินใบก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันลงยอดเมื่อไหร่นะครับมันก็สร้างความเสียหายนะครับอันนี้แมลงตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็นี่ครับ หนอนนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ฮะ นะครับอันนี้ก็หนอนนะครับที่กัดกินนะครับ ข้าวโพดเรานะครับ อ่ามันก็นิ่งเลยนะครับนิ่งเลยเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาไปนะครับเนี่ย ครับเฉลี่ยแล้วนะครับหนอนตัวค่อนข้างที่จะเท่ากันเสมอกันนะครับเพราะนั้นอาจจะเกิดจาก ไข่รังเดียวกันก็ได้นะครับเนี่ยพวกหนอนพวกนี้ที่ที่ระบาดนะครับในในแปลงนี้เกิดจาก หนอนกระทู้ ข้าวโพดนะครับ อันนี้ตัวแมลงนี้ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับเนาะนะครับ นะครับเพราะนั้นนะครับแมลงอย่างอื่นก็ยังยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ แค่หนอนเท่านั้นนะครับแค่หนอนเท่านั้นนะครับที่ที่ตายเนาะนะครับ ก็พยายามเดินดูนะครับส่วนมากช่วงอายุที่ ที่มันมันเข้าข้าวโพดก็คือในช่วงอายุประมาณ สิบห้านะครับสิบห้าหรือยี่สิบห้าวันช่วงนี้นะครับช่วงที่เราใส่ปุ๋ยทำรุ่นนะครับช่วงนี้ก็จะหนอนก็จะเข้าดีแล้วก็อีกอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอายุประมาณสามสิบ นะครับสามสิบวันนะครับสามสิบถึงสี่สิบวันนะครับช่วงนี้ก็จะ อาจะเป็นช่วงที่หนอนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันระบาดหนักเราก็ฉีดพ่นนะครับเป็นเป็นครั้งที่สองนะครับโดยปกติแล้วผมก็ฉีดพ่นก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่นั้นนะครับถ้ามันระบาดหนักๆแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ก็ ตายแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือหนอนนะครับหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับหลายจุดนะครับที่ระบาดนะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับ หนอนที่ใช้ ยากำจัดหนอนนะครับ เดนแน็กนะครับในการฉีดพ่นไปเมื่อวันก่อนนะครับวันนี้วันที่สองแล้วนะครับวันนี้วันที่สองนะครับก็เลยพามาดูนะครับก็ ตายเกลี้ยงนะครับตายเกลี้ยงแต่ว่าแมลงอย่างอื่นก็ยังอยู่นะครับ ก็ พามาดูนะครับพามาชมเนาะนะครับก็วันนี้นะครับผมก็พอดีมีโอกาสนะครับพามาติดตามนะครับการฉีดพ่นนะครับแล้วก็พามาดูหนอนนะครับว่า มันโตขนาดไหนนะครับแล้วมันตายมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับที่หลายคนสอบถามเข้ามาก็ก็สามารถเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนได้นะครับผมวิธีการปลูกข้าวโพดการรดน้ำการกำจัดหนอนต่างๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ